จริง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 หกหกนะหลักหกนะลูก
ครับ
หกหกอะไร บอกมาเลยปู่บอกมาเลยอย่าให้เสียเวลา เสียเวลานานนะปู่นะ ปู่องค์ดำไม่เคยทีทีบอกทีทีผู้ใดดอก ตาเฮ็ดถือตาเฮ็ดบ่ถือก็ให้ แน่นอนจริง โอ้ยดีอกดีใจ ดีอกดีใจจริงๆเลยปู่องค์ดำนี่ขอให้โปรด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 โชคโปรดลาภให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา
เตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ FC แฟนคลับรอยซับน้ำโศก เลขเด็ดน้ำโศกมื้อนี้แอดมินมาที่ศาลปู่องค์ดำทราบข่าวว่ายายบุญสิมาทำพิธีขอโชคจากปู่องค์ดำงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 เป็นการมาครั้งแรกของยายบุญ หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินรอยซับน้ำโชคในการเฮ็ดงานต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่มันจะได้แจ้งเตือน ช่อง YouTube ก็มาหลายช่องจังไดขอฝากช่องรอยซับน้ำโชคนำแน่เด้อมาฮอดมาถึงศาลปู่องค์ดำแล้ว ก็ เข้าไปในพิธีขอโชคของยายบุญเลย ยายบุญ กำลัง ทำพิธี บอกกล่าวกับปู่องค์ดำเพื่อจะขอโชคงวดประจำวันที่
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภควาเทมิ
16 กรกฎาคมเนาะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นำเด้อ
สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสามิ
เพื่อเปิดการมองเห็นให้ผู้อื่นเห็นนำเนาะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจะปมาสถานเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิติโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาสารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัสสะเตนะมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอสาภควโตสาวกสังโฆอาหนายโยทัสสินโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติสติสติติติ
ขอบคุณครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นั่นเด้อภาพเสียงเป็นอย่างไร เป็นเทือแรกเนาะที่ยายบุญมาที่ศาลปู่องค์ดำ แสนสิริ กันทานาคราช สวนช่างจรวด
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ถวายเพิ่นบ่ เจ้าละเขามาถวายเพิ่น
สัมมาสัมพุทธัสสะสิมะกังโกโหเอมังกะละสังมังกีเจ้ามาแต่ไหนเจ้ามาแต่ไหน มาแต่ไหนเจ้ามาแต่ไหนบอกให้รู้บอกให้รู้นะ บอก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 มาอยู่ไหนอยู่ไหนมาเนี่ยมาทำอะไร มาทำอะไรมาทำอะไรบอกมาเลยบอกมาเลยบอกมาบอกมา
ขอโทษมาขอโทษ
บอกมาบอกมามาขอโชคขอลาภกับปู่องค์ดำมาขอโชคขอลาภกับปู่องค์ดำนี่เองเพิ่งไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเห็นตานี่ละเองมาทำธุระอะไร
จ้า ไม่เคยเห็น มาขอโชคขอลาภ
ธุระอะไรธุระอะไรบอกตรงๆนะอย่าโกหกนะ
มาขอโชคขอลาภ บ่โกหกดอก
บอกโกหกบอกโกหกอย่าโกหกไม่ได้
อยู่ศรีนรงค์
อยู่ศรีนรงค์
จ้า
เพิ่งมา
เพิ่งมา
เพิ่งรู้จัก ชื่ออะไรเราชื่ออะไร ชื่ออะไรรู้จักอยากรู้จักชื่อ ชื่อยายบุญชื่อยายบุญมีไหมมี ชื่อยายบุญชื่อยายบุญยายบุญโอ้ยยายบุญยายบุญยายบุญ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  ยายบุญนี่แหละลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำแน่นอนแน่นอนจริงๆปู่นะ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 ปู่เนี่ยปู่มาอยู่ทั่วประเทศเลยนะปู่นะมาอยู่ทั่วเลยปู่องค์ดำปู่องค์ดำไปทางไหนได้ยินแต่ชื่อไปทางไหนได้ยินแต่ชื่อองค์ดำองค์ดำจริงๆเลย ตรงๆเลยนะปู่นะ
ตรงๆเลยปู่
แม่นๆเลยปู่จะได้โด่งจะได้ดัง
ตรงๆเลย อืม
จะได้มีสำนักใหญ่
เออ
ถ้าปู่บอกไม่ตรง
จะได้มีสำนักใหญ่ๆ
ปู่ก็อยู่อย่างนี้แหละ
อืม
ปู่ไม่มีสำนักอยู่นะถ้าปู่ไม่บอก ปู่ต้องบอกให้รู้บอกให้เห็นบอกให้ หกหกหกมาแล้วหกมาแล้วลูก
มาแล้ว
หกนะหกนะหกอะไร ดูให้ทั่วก่อน หกอะไร 645 654 654 654
645
ครับ
จำไว้
ครับ
อย่าถามนะว่าเอาสองตัวอีก654 654 654เอาเลย
ครับ
แม่นแม่น
สาธุ
จริงๆเลย654นะ654สองตัวล่างนะสองตัว ไม่อยากจะให้เพราะอะไร เวลาให้ล่างมันขึ้นบน
ไม่เป็นไร
โดยไม่เป็นไรรับได้ไหม
ได้
รับได้ เดี๋ยวดูก่อน654เขียนไว้หรือยัง FC 654นะอย่าลืมนะ
654
เดี๋ยวปู่ยังหาให้อีก
654
โอ้โอ้โอ้
654
โอ้ยายบุญไปเอาหวยตรงไหนไม่เคยนานหรอก
ให้คนอื่นเห็นด้วย
เอาแป๊บเดียวได้
ขอบคุณครับ
จริงๆ ไม่ได้คุย เรื่องจริง ไม่ได้คุยนะยายบุญไม่ได้คุยแต่ถูกไม่ถูกไม่รู้นะ แล้วแต่ดวงลูก
เอาให้ถูกสิปู่
ว่าก็ให้แล้วลูกให้แล้ว654 654นี่จำไว้ในดีๆนะ654 654เดี๋ยวหาตัวสองตัวก่อนสองตัวสองตัวหวยมันออกวันอะไรลูก
วันอังคาร
วันอังคารเอ้ยมาแล้วลักหกมาแล้วลักหกให้654 654เอาสองตัวสองตัวสองตัวนะปู่นะสองตัวนะปู่สงสารด้วย ปู่เอ้ยสงสารยายบุญด้วยมาแต่ไกลปู่เอ้ยไม่สงสารค่ารถค่าเรือนะปู่นะขี่รถมาซื้อน้ำมันนะปู่ไม่ใช่มาเดินมาสมัยปู่ย่าตายาย โอ้ยค่าน้ำมันรถ FC ด้วยปู่ขอนะปู่นะ ขอนะปู่นะสงสารนะปู่นะสองตัวสองตัวสองตัวนะสองตัวสองตัวนะปู่อย่าโกหกนะปู่นะเอาจริงๆเลยนะปู่นะเอาแม่นแม่นเลยปู่เอาแม่นแม่นเลย ปู่องค์ดำเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชมีศีลมีธรรมมีธรรมะธรรมโม นี่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะเลยปู่องค์ดำลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย ไปทางไหนเห็นแต่ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำ นี่ตั้งอยู่เกาะเกาะแกะแกะอยู่นี่แถวแถวนี้มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำแหละ คอยดูนะได้สำนักใหญ่อย่าลืมไปบอกยายบุญนะปู่นะ ดิ้งดิ้งดิ้งดังดังดังดุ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 งดิ้งดัง อะไร654 654ล่าง35
สาธุ
35 35 35
654ล่าง
35จำไว้ลูกจำไว้35นะ35ล่าง35ไม่ใช่อย่า
สองตัว
ขึ้นลงนะลูกขึ้นนะ
35
ซื้อคูณด้วยลูกบางทีมันขึ้นบน บางทีมันขึ้นบน บางทีมันขึ้นล่างลงล่าง ไม่ตัวหรอกบ่ตัวบ่ตัวไม่เคยตัวคนอื่น ตัวบ่ได้ตัวบ่ได้ผิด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 เอ้ยจริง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 ยายบุญถ้าเองให้ FC ถูกยายบุญต้องมารำให้ปู่นะ มารำให้ปู่นะยายบุญนะ รำให้มัน
ยายบุญรำงามยายบุญมารำแล้วคันถูก
มารำให้ปู่นะยายบุญนะถ้ายายบุญถูกหวยนะให้คนอื่นถูกนะยายบุญมารำนะรับปากก่อนรับปากก่อนถ้ารำ ถ้าถูกงวดหลังมาอีกนะมาอีกนะยายบุญนะมาอีกไม่ห้าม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 
ถามปู่จะให้กี่งวดเนาะ
อันนี้ให้3 งวด3 งวดไม่ต้องเอาเยอะดอกลูกเดี๋ยวจะเข้าพรรษาแล้วยายปู่เขาจะนั่งสมาธิ เข้าพรรษาแล้วมันยากลูก นี่ โอ้ยเมื่อไรจะได้ออกออกได้ไหมนี่ โอ้ยปู่ทำไมเข้านานแท้ปู่บอกลูกหลานแล้วหวย บอกลูกบอกหลานแล้วปู่ทำไมไม่ออกไม่ออกทำไมจะนั่งอยู่ตรงนู้นนั่งนานๆ
นั่งนานๆนานๆมาผู้หญิงมาลงทีหนึ่ง
ปู่เอ้ย ปู่เอ้ยขอโทษขออภัยยายบุญเหนื่อยนะยายบุญเหนื่อยนะมนุษย์เหนื่อยนะปู่นะ เมื่อไรจะให้ออกสักที ออกยังไม่ได้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 พอใจหรือยัง
พอใจแล้ว
พอใจหรือยัง
พอใจแล้วครับ
อ้าวพอไหม
พอ
ถ้าไม่พอเดี๋ยวปู่จะเข้าอีกนะ
พอแล้ว
พอแล้วมนุษย์เหนื่อยมนุษย์เหนื่อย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 นะปู่นะเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะปู่ขอโทษขออภัยนะปู่นะจริงๆเลยจริงๆเลยโอ้ยพูดไม่ยากหรอกปู่พูดไม่ยากหรอกปู่องค์ดำพูดไม่ยากพูดไม่ยากปู่องค์ดำนักราชนี่ สายพญานาค สายพญานาคด้วยกันสายพญานาคด้วยกัน ติ๊ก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 35ติดเลย35ติดเลย ติดเลย35 35 6 54 6 54จำไว้
ปูเหยียบไว้คักๆเด้อ
เหยียบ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 โอ้นั่นเหยียบละเหยียบละ
เหยียบแล้ว
เหยียบละเหยียบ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 
งานนี้ สามตัว แตกพอดีเลย
แตกเลยแตกเลยสาธุ
แตกเลยแตกเลย
เต็ม
สาธุ
สาธุสาธุนะครับตามนี้นะครับกับ654นะครับกับ35นะครับ654กับ35นะครับนะครับ อ่ะแม่บุญยกให้ดูหน่อยสิ654เนาะ
ย้ายกันโดนกันโดน พิทักษ์พิทักษ์ กันโดน
เอาไหนยายหันหน้าไปดูคนเดียวได้ยาย
ไปทางโน้น
อ้าวโอเคโอเค นี่นะครับ654กับ35 654กับ35นะครับอ่ะ
เอาลงต่ำๆให้เห็นหน้า
54กับ35
เออเนี่ย
อ้าว
คนขี้เรก็ว่าขี้เรอย่าว่าคนสวย
654 35
654กับ35นะครับ654กับ35นะครับ
ทำบุญยังไทย
หันไปทางคุณแน่หันไปทางคุณแน่
นะครับ